ผมมันนี่กะนะครับ ผมมาเก็บบักแตงโมอ่อนพี่น้องเด้อนะครับ อากาศกะเป็นใจนะครับ ผม
ทำไหนเก็บแบบไหนมีบ่
กะประมาณสี่โมงเทียบที่ห้าโมงนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ปลูกปลูกไว้นะครับ ผมให้นะครับบ่ให้พื้นที่มันว่างเปล่านะครับ พี่แม่ไปเก็บทีละลอกตัวอุ้ยไปเก็บจังสันติลูเด้อ
เก็บไปเก็บมาแตะปุ่นเปียง
บ่เก็บมาโลดเดี๋ยวเฮาใส่กระตาอันนี้กระตานี่ไว้
เห็นละเขาก็ไปเก็บมาแตะปุ่นให้มัน
นี่นี่ไล่ไล่จากร่องนี้ไปเลย
ให้มันหนักคือพี่นะ
บ่อยบ่ยากดอก <laughs> พูดนะเขียวแหม่ไป
เดี๋ยวลองเถอะ
เออจังซี่แล้วคันถือบักสี่สิบเข้าไปอ่ะมันเป็นไอ้ดูอภิโชพี่น้องดู
มันก็เป็น ทรงซื่อๆซ่าๆไปแต่
เออนี่ครับผม
นี่ครับ
นี่บ่าวเก็บกระจับสมัยโบราณตะกี้นะครับ
อืม
เจียวเพิ่งผลมันเฮาเป็นแต่หัวหน่อยครับเนาะเออนี่ครับ เดี๋ยวมาพี่ก็ได้มาพี่ก็ได้มันจังสีแล้วอันนั้นมันห่างเป็นแตงโมอ่อนพี่น้องเด้อนะครับกะจะได้ห้วยหลายเติบมื้อนี้เบิ่งทรงเขียว
เท่าไหร่
นั่นเดี๋ยวไงบุละเออ
ทำไหนบ่เนี่ยเอาทำไหน
เอาเอาลองเดียวก่อนเออฟังเดียวก่อนมันจะสิรู้นั่นแหละเออนี่ครับเพิ่นสร้างหลายถุงนะพูดละหลายอยู่ฟ้าแหล่มาแล้วเร็ว
ฟ้าแหล่มาแล้วครับเร็ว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 
ๆนี่
เอาเจ้าเจ้า
นี่เอาไว้เก็บมือหลังนะครับอันใดเพาะงามๆเฮ้ย
ครับ เอาบ่
บอยบ่มันหน่อยโพด
น้อย
มันหน่อยนะครับปลูกแบบธรรมชาติอีหลีนะครับผมตั้งแต่ปลูกมาฉีดอันฮอร์โมนสามเทีย <laughs> เขาเอิ้นว่าปลูกตามมีตามเกิดนะครับอันนี้มันสิห่างๆเนี่ยนะครับเด้อเนี่ยเขียว
ดินไฟมันเลยนั่นมันบ่ค่อยเกิด
เนี่ยครับดีกว่าเขาปล่อยพูดอะไม่เอ็มสองเลยเขียวเร็วๆๆๆไม่เดี๋ยวเขาจะไปขายประทันป่ะ
สองสองสอง เอาไม่หนังคือจังขวยอึ้งแต่หมูอยู่อยู่เบิ่ง
เนี่ยผัดไว้อีกแล้วทั้งพุ่นเด้นี่บ่โอ้พอดีฝนถือฝนแหละพี่น้องมันก็คักคักกว่าอีหยังแล้วถ้าเป็นภาษาบ้านนอกเขาก็ซ้ำเอาอึ่งอะพี่น้องอีกจักหน่อยนะครับ
ตำปลาตุกหมอกละ
ครับซ้ำเอาอึ่งนะครับผมบักแตงโมมันหมักหมักฝนนะครับ
ต้องวันนี้ว่าได้
เปิด
เจ้าโอ้กะตำเอาอึ้งอึ้งตกหมวกล่ะครับ
ก็ยังว่าฟัน กระตาเขาพอไปละเขียว
อืมก็จังหนึ่งก็อึ้งตกหมวก
หน่วยกำลังพอดีพอเหมาะพอเหมาะพอดี
เนาะ อืม
นะครับข้าเจ้าขางัวนะครับ
อืมผัดใส่
พอดีเลย
ผัดใส่ไข่แห่งดีเด้
นี่เขียวนี่ลูกหนึ่ง
ผัดใส่ไข่กระแทบ
ถ้าปล่อยผ่านบ่ได้ดอกเพราะว่ามืออื่นมันไงกว่านี้อยู่แล้วอืม
ผัดใส่ไข่
เบิ่งดีๆเด้อตาดีๆเด้อเฮ้ม
ผมกินกับ
เขียวเฮียงหนาวจะไปเบิดนามื้อนี้นะบ่หน่อย
บ่หน่อยแล้ว
ปื๊ดองมงมงมงเม่งเม่งแม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาสิบ่ได้เฮ็ดคือสมัยเขาเป็นเด็กน้อยใช่บ่
นั่นแหละ
โยนให้กันนะ <laughs> นี่นะสมัยเป็นเด็กน้อยครับไปรับจ้างขึ้นแตงพี่น้องลำบากลำบากนะครับ
โอ้
มื้อละร้อยห้าสิบก็ว่าได้หลายครั้งแล้วนะครับ
ตัวที่ได้เงินแต่ละบาทเนาะ
ดีใจหลาย
กันว่าได้ร้อยห้าสิบตีลังกาอ่อน
เพราะว่าบ้านผมมันเป็นดินทรายพี่น้องเด้อที่นี่มันก็นะครับปลูกปลูกแตงงามเนาะเขาเจ้าก็นะครับอันก็ที่เสาปลูกเขาเจ้ามาต้มนะครับผมบ่บ่บ่แม่นว่าพูดละหน่อยๆแสนนะครับนี่เอาเขียวโอ้ยเอาตัดทีละร่องก่อนเอาหอดนี้มันก็ได้ไปเทแล้วเด้อนี่
เต็มกับตาแล้วเลย
เต็มแล้วเพี้ยโอ้ยขนาดบาแค่มือเดียวเด่นไหม
นั่นน่ะน้อยหนึ่งนะ
เขาจะได้เขาที่แพ้ขายท่านนี่มันนี่
จับใส่ถุงใส่ถุงเลยเนาะ
มึงเอาไปเทก่อนไป เตรียมหรอ เดี๋ยวมานี้ <laughs> พี่อะ เอา
เข้ามาหมองได้เกิดก็คักแห้งหลาย
พูดน่ะมันบ่แม่นหน่อยดิ
นั่นแล้ว
มีถุงปุ๋ยก็บ่ได้เอามานำดิมื้อนี้นะ
เนาะเดี๋ยวไปเทกัน
ไปเทก่อนเร็วๆ
ก็บอกว่าเอามันอีกกระซ่าหนึ่งบ่เสียเนาะ
โอ้ยก็บ่รู้วันที่หลายปานนี้เนาะตัว ตาย กระตาบ่พอดอกพี่น้องผมเบิ่งแล้ว เพีย มือเอื้อนมือเฮือแห่งคักกว่านี้นะ เพียน้ำตาลไปทางใดเบิดบัดทีนี้ถือฝนน่ะ กระโดดไปทางใดเบิดอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยเจ็บจังไดสิเก็บทันบัดทีนี้ โอ้ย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  ถ้ามันมันเกิดอัน ดีๆจักหน่อยนั่น แต่ว่ามันก็มีบ่หลายนะครับหม่องมันที่ว่ามันเกิดห่าง เกิดดีหลายอยู่นะครับ เต็มกระตาไป
เต็มแล้ว
มีอันนี้ผมเอาแนวครับพี่น้องนี่
ตามนี้มันเต็มมันวะ
เก็บบ่ทัน นี่เก็บบ่ทันผมเอาแนวเลย จุดถึงรถติดตุกเขามีอันนั้นผมบ่เอาเจ็บเจ็บสองเลยนั่นสามสี่แม่แม่นเบิดเลยได้เขียวอันนั้นบ่เอาเอาไว้มืออื่น ปื๊ดหน่วยนี่มันบ่แม่นแก่เด้อเนี่ยพี่น้องเนี่ยเขียวเอาพี่น้องเบิ่งดู
ครับนี่ครับ
มันบ่แก่เด้อเนี่ย
แก่ได้ครับ
มันกำลังงาม
แต่ว่ากติแก่เนี่ยอยู่แก่ไปบ้านครับ
แก่ไปบ้าน
<laughs>
<laughs> ปุ่นน่ะเอาเอามาอีก นี่เผือเปเพียน้ำตาลไปทั้งใดเบิดละเขียวบัดที่นี่
อ๋อถึงฝนเรามันก็ไป
มื้อมื้อนั้นเพียน้ำตาลนั่นกูพ่ออยู่เด้ แต่ว่ามื้อนี้บ่พ่อวะ
มักฝนเนาะ ถึงฝนแล้วมันก็หนี
ถือฝนไปอาลาดปุ่นน่ะเขียว
ถึงฝนมันก็หนีแล้ว
ปุ่นข้างหน้าข้างหน้าคุณแม่ข้างในแม่
ไป จับกระต่ายไปเนี่ยมันจะขวาง
จับอยู่ครับลูกพี่เดี๋ยวผมถือกระต่ายลูกพี่เด้อ
อืมอืมอืมมันสั่นละเออมันก็ต้องยังสั่นละจังสิแม่นเออน่ะ
<laughs> โอ้ให้ลูกให้ให้ลูกน้องยางน้ำกวนเนาะ
เออนี่มันต้องสั่นละมันแม่นแล้ว
โอ้ มันเข้ากันกึบเลยว่ะบัดที่นี่ไหม ตกร้อนยามใดเนาะบัดที่นี่นะ ตาย
นี่นี่เด้บอก
บ่เอาเอาไว้เอาแนวจ้ะ อืมไปออกนาได้ไหมลูกพี่ มาพี่มาพี่ มูนี่สีห่างๆนะครับเด้อมูนี่ก็ล้อล้อมันออกดอกออกยัง
คนละฟังกันหรอมันจะสิแม่น
จับโยนกันบ่
เออคือสมัยเก่าห้อมล่ะ
อืมขึ้นแตงอัน
อืม
ร้อยห้าสิบบาทดีใจว่าซั่นพี่น้อง
แม่นร้อยห้าสิบเราว่าโอ้ยทำจึงขึ้นถึงเลข
เริ่มถือเลขว่ะ <laughs> สมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้องสมัยบ้านผมผมมันเป็นอันนั้นนะ
ตีลังกาหกรอบมันก็เท่าตีอยู่ ดีใจเงี้ย
มีแต่ปลามันเลยครับนี่น้ำมันนี่ แต่ว่าเขาเป็นบ้ามาปลูกแตง <laughs> อยู่คนเดียว เอาเลยเด้อนั่นเอาเลยเอาเลย
ไม่ได้บ้าหรอกกับปลูก
มันมัน มันบ่แก่ดอกเขียวเอารถเอาไปแพ็คถุงเลยนั่น มันบ่แก่ดอก เห็นบ่เขียวเอาไปสองรองมึงสิเบิดบ่จูบ่เอาไปลองเดียวพอตา
ไปลองเดียวแล้วมันอยู่จ่อกันแล้วเลย
อืม
ยังไม่ได้ทำมาดู เดี๋ยว
เมียนเบิดละปืด
เอาต้นร่องนี่ก็ดิบ่เต็มรถ
เตรียมรถแล้ว
เต็มกระตาหน่อย
ดีนะไอ้แตนมาพี่น้อง ถ้าบ่ไอ้แตนมานี่แย่เลยเด้อนี่ พุ่นนะพี่แตนเฮา เก็บได้เป็นเดือนนะครับผมสำหรับแตงโมอ่อน ถือฝนเพียน้ำตาลตักไปทางใดกระโดดหนีเบิดแล้วครับ เอาเขียวลูก แม่มนี่ไปเทกลางคันอีกแล้ว
เท่อยู่เนาะ
เอาเลยเอาเลยเลยมันบ่ใหญ่ดอก
โอ้บักแตงข้าวเดียวเด้อร่องนี้คันมันเกิดร่องเกิดดีๆมันก็เต็มเปี้ยเลยแหละ
มือหลังแห่งหลายกว่านี้
โอ้
เขียว เอาเลยนั่นน่ะ
เขายังมากินหมูหมาติ
หมาหมา เหลือมันหน่วยงามพร้อมพี่น้องเด้อนี่ นี่ไหม บ่เป็นวันจีไล่เด้ครับ นี่เขียว อืม
โอ้โหมองเดียวสาม
มองเดียวเตรียมกระตาแล้ว
เจ้าคุมนี่ก็พอแห้งแล้วเต็มกระต่ายเลย
เขาเจ้ากินดีนะครับ <laughs> เตรียมกระตาอีกแล้ว
เฮ็ดหยัง <laughs> เฮ็ดหยังก็แซ่บหมดเด้บักแตง
มันแม่นบ่ พัดกระเสียบ
พัดก็แซ่บ
เสียบเบิด
หัวใส่นั่นใส่นี่ก็ได้
เห็นแตะขวดใส่เนื้อพี่น้องเด้อ
แล้วแต่คนมักดอก
อืมเดี๋ยว เตรียมกระตายแล้วอย่าบายแห้งเด้อบักแตงอ่ะมันช้ำเด้อ อืมเอา
เนาะสามไป
ว่าสิมาเก็บข้าวเดียวมันบ่แม่นดอกแบบนี้ นั่นเดี๋ยว
โอ้แม่นแล้วกันร่องไหนมันเกิดดีก็เป๊ะได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันเดือดแบบเพี้ยมัน้
โอ ยเบิ่งเลี้ยบักหลายร่อง
มันต้องเอาเข่งเอาหัวเขาหนาเดียว
เข่งใหญ่มันมาถึกแล้วว่าหั่นนะ
หัวเขาหนาเดียวเข่งเขาแบกเอาคือทำไมเขาแบกเอาแตงโม
งามพี่น้องฝนถือกเพียน้ำตาลหนีอาดลาดเลยพี่น้อง เป็นไดสูอย่าหลายดีนักเพียน้ำตาล เห็นบ่พี่น้อง เก็บต้องเก็บทุกมือนะครับนี่ แม่ม ตาย ต้องเก็บมืออื่นก็ต้องมาเก็บอีกนะครับยามแลง มันใหญ่เร็วเพีย ตอนผมมาเก็บมื้อนั้นก็บ่หลายเนาะผมก็คิดว่ามันสิบ่หลายปานนี้แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกนะครับคนก็สิคิด ไปแพ็คเอาข้าวเดียวจึงเอาไปขายยามแลงนะครับเพื่อเป็นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินยามเช้า พี่พี่น้อง เก็บได้โดนเติบพี่น้องเด้อนี่ ห่วยเร็วๆเนี่ย ฝนสิมาแล้ว คาดว่าบักทั่วคือกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวบักทั่วออกนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ถุงปุ๋ยเครื่องมืออยู่ โอ้ยบัดนี้เอาถุงปุ๋ยมาอยู่พี่น้อง
ก็บอกอยู่ว่าเอาไปกระซ่าใหญ่ๆพอดี
พุ่นแม่ขามมาอย่างนั้นแม่พุ่นน่ะ โอ้ย
บอกอยู่ว่ากระซ่าใหญ่ๆหนูพอดี
โอ้ยก็บ่คิดว่ามันสิมวยหลายปานนั้นเนาะ
คือบอกอยู่ว่ากระซ่า
ก็มาเก็บมีดแล้วมันก็พอหลอมๆนี่เนาะตอนเพิ่นขางัวแหม
เอ้ามันบ่ทันได้ นั่นเนาะ
บ่ทันได้เต็มที่เห็นบ่
เออบัดนี้มันมาถือฝนแล้ว มันก็แม่นน่ะรถมีแต่หน่วยกับหน่วยเบิ่งดอกดอกกำลังเต็มเพียบอยู่นี่
ทุ่งตลาดไทยซะบ่ฮง
งวดหน้านี่
คักกว่านี้แหละ
เฮ้ย
ปื๊ดพี่น้องหลายอีหลีเด้
พันออก
<laughs> เจ็บเอาเจ็บเอาเนาะ แถมดูแลง่ายคือหยังพี่น้อง เอานี่เขียว เจ็บเอาเจ็บเอารถเฮา ชาติปลูกเล่นๆซื่อเนาะ มามามา
อืมคือบอกบ่เอาเอา
เอาโอ้บ่เห็นเนาะ ดูนะอันเป็นโรคอันเด็ดทิ้งนะเจียว
เนี่ย
เออละเด็ด
ยอดมันเลย
ถือออกมาเลย มันเป็นเอาออกมาจากสวนเลย เอามาเดี๋ยวกูถือเอง มา เดี๋ยวเอาถุงปุ๋ยมาใส่ มา <coughs> เมียนเบิ้ลเลย เบิ้งแน่ข้างๆไหมเห็นบ่ มามาเป็นโรคพี่น้องเดี๋ยวเอาออกไปทิ้งข้างนอก อืมมงมงเต็มเลยว่ะ
พูด ได้เก็บ
สุดนี่ก็เตรียมตาตัวนี้
มันเกิดดี ลองละ หกตาลเท่าไหร่บุ
<laughs>
มันเกิดทุกต้น
เก็บง่ายมันบักแตงโมเนี่ยเอาหนึ่งเดี๋ยว เตรียมเตรียมอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> นี่นี่เขียว แม่นเบิดเลย อืม
ตีกันบ่
บอกให้เตรียมรถสุดรองพอดีแหละ อืม เดี๋ยวเข้าบ้านเลยเด้อนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันอันเขาเจ้าทำมาหากินเออเฮ็ดกิน โอ้ยเสียดายเนาะเบิ่ง นี่นี่เขียวเอาไปเลย นะครับ
เอาเทก่อน
เทอีกแล้ว
อืม มันเต็มแล้วเนาะ
เทอีกแล้วพี่น้อง แล้วนะโอ
อืม้
ยเบาอีกค่อยๆเด้อ
มันเต็มแล้วเด้เนี่ยนะ
ก็ยังว่าหั่นล่ะ
มันเต็มทุกปุ๋ยได้บ่
นี่เดี๋ยว ถุงปุ๋ยอีกถุงปุ๋ยหนึ่งแหละ เรียนเข้าบ้านเลยเด้อพี่น้องนี่ไปสั่งอยู่ในบ้านหน้าบ้านเจ้าของเลยเด้อนี่
ไป ป่านก็แต่ยัง ล่างเอาขีด
รอบต่อไปหลายกว่านี้นะครับ ต้องมือหนึ่งมือหนึ่งมาเบิ่งเลยเหรอครับนี่
ต้องมาเบิ่งเรื่อยก็ว่ามันทรงพอเจ็บก่อน เจ็บเลย
ถุงปุ๋ยหนึ่งก็ที่ได้อยู่เด้เนาะ
อืมได้แล้วเนาะทุกปุ๋ยหนึงก็บ่ได้หน่อยบาทเด้หายตึบเด้
ได้สี่ห้าร้อยพอแล้วมื้อนี้เฮามันหน่วยใหญ่พร้อมแหม
อืม เนาะ
ครับ เก็บต่อพี่น้อง
เอาของลองเลยบ่คือลองเดี๋ยว
ไปร่องเดียวนี่แล้ว
ลองเดี๋ยวกันเนาะ ไปลองนี่ก่อน
เฮ้ย
ลองนี่ล่ะบ่ทัน
มาบางหันนี่ดิ
บ่ทันเอาหมด
ก็ท่านเบิ่งเขาเอากับเบิ่งอะไรแม่นอยู่กับไป
พุ่นน่ะอุลูลีพุ่นน่ะ ห้วย
ไปฟังมัน นี่ดิ
ยังว่าบ่ทันเอาหมดมันดิ โอ้มันน่ะเก็บหนักมาแตะไกลกับบ่
นี่ เตรียมหนักดิ
เอาหนักไปไกลก็หนักเลยเลยแบบ
<laughs> ต้องมี มีหนักพร้อมตัวนี้ แหม
เราฟังนี่เอาเลยเนาะ ฟังคนจะเป่าเพราะว่ากลับมานั่น
ขากลับมาพอดีตัว
อืม
นี่เด้เอารถเอารถ
จังไป ยางขามลง
ต้องเบิ่งทุกมื้อพี่น้องมันมันออกมันใหญ่เร็วอีหลีบักแตงโมอ่อน ซาดอันหน่วยอ่อนเนาะมันเอาจังใดก็ได้ได้บ่ได้กินสุกนะ
แม่น หมูอ่อนหมดดิ หมูอ่อนก็ยังสิแล้ว
อืม นี่เบิ่งเลี้ยงกันใส่หลายอยู่เขียว นี่ไงนะ
เนาะ
มันบ่ทันได้แก่ดอกพี่น้อง มันแก่เพิ่นก็ซื้อเฮาคือเก่าเพราะว่ามันบ่ทัน
มันใหญ่
เบิ่งเตรียมอีกแล้วนะ
มันใหญ่ซื่อๆแต่ว่าหนึ่งบ่ทันแก่
อืม มันอ่อนมันมีต้นๆอยู่
แต่ว่าแก่ก็สิแก่ตอนใส่รถไฟบ้านนี่ล่ะ
อืม ข้ากว่าเอาอึ่งว่ะเบิ่งล่ะ
โอ้ก็มันจังหนึ่งก็อึ้งตกหมอกน่ะ
เนี่ยจังเสียมื้ออื่นน่ะได้เลยเด้อนี่ อืมเดี๋ยว อืมตาย พี่น้องเอ้ย
อึ้งกำลังตกหมอกมาอึ้งซอยกันเด้อบอกคน
อืม เตรียม
มาจับอึ้งซอยกันเด้อครับไป
เตรียมอีกแล้วเตรียมอีกแล้วเตรียมอีกแล้ว
อืม
อืมเดี๋ยว ถ้าได้เด็ดออกสิแห้งตะคักเด้อพี่น้อง
เนียน
ถ้าได้เด็ดจังซี่แล้ว
มันบ่มี
อืม
มันเด็ดออกไว้มันก็
อืม
งูเกิดที่หลังมันใหญ่ไว้ด้วยน้ำเลี้ยงมัน บ่ได้ญาติอาหารกิน
อืม
อาหารการกินเนาะ
อืม
คือบักแตงงูงูเขาไปแบกสมัยกี้ล่ะเห็นว่าเขาเด็ด
มันก็เป็น
งูน้อยกกออกเลยเขาเอาต้นน้อยปลายมัน
เมียน เอาน้อยกกไปขาย
อืม
ขายกินน้อยอ่อนพี่น้อง หน่วยงามอีหลีว่ะ พูดนะ <laughs> เด็ดเอาเด็ดเอา ไปจำหน่ายอีกแล้ววะไปจำหน่ายได้แล้วนี่
เนาะเดี๋ยวไปออกมาเที่ยวกัน
ไป ตายกว่า <laughs> ถุงปุ๋ยหนึ่งอ่ะ
มาทุกอันนี่พอดีวะ
อืม
เก่งแล้วก็แบกแบกใส่รถเลย
นี่ก็เดี๋ยวค่อยมือหลังนะครับ ทั่วกับงามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้มือหลังนะครับนี่ตัวนี้ มืออื่นเหรอครับ มันใหญ่เร็วเนาะ แตงโมอ่อนน่ะ เก็บกองไว้แล้วล่ะผู้ใดทำได้ท่านหนึ่งไม่ต้องเอาดอกเดี๋ยวมืออื่นลงมาเอาอีก จ้ะมื้อนี้มันจังเอามามืออื่นนะครับ มันสิมันได้อยู่ ทำได้ตำหนึ่งไม่ต้องเอาดอกเขียว ตาบ่ดีเนี่ยใหญ่ ใหญ่น้ำก้นเลยนะครับพี่น้อง เด้อ เตรียมอีกกระตา โอ้ยตาย
กินก็ตาย
ปุ่นข้างหน้า
มาไป
มีเด็ดไว้ให้อยู่ แกก็ตามแกพี่น้อง มันบ่ได้ลงมาเบิ่ง ให้เพิ่นได้ละลายเอาก็ได้ดอก <laughs> แกก็ตามแก เตรียมอีกแล้ว
เตรียมดู
เอาอีกจัก ได้บ่สองกระตาเฮานี่ ไปเท
เด้
ได้อยู่ดอกสองกระตา
อืมได้อยู่แล้ว
พอพอเราของปุ๋ยเฮา
พอพอ
เตรียมอีกแล้วพี่น้อง เป็นห้ากระตาเด้อแม่มื้อนี้ บักแตงโมอ่อนน่ะพี่น้องมันมันเก็บได้ตลอดอีหลีนะครับ
นี่แผ่นดินอยู่
<laughs> โอ้ย บ่คาดคิดนะครับผมว่าจะมันสิดกปานนี้ ช่วงผมมามันก็บ่ทันได้หลายปานนี้เนาะวังสองมือวังหันนะ ถือฝนซะแล้ว เปียแม่มเต็มแผ่นดินอยู่พี่น้อง บามือบ่ได้เด้นี่เขาปลูกหลายจังซี่พี่น้อง บามือบ่ได้มันเกลีย เพิ่นเนินดินอยู่แม่ม เป็นไดพาดมือเดียว เพิ่นเนินดินเลย อย่ามูเสียมันสิได้มื้ออื่นนะครับเนี่ยแต่ว่ากระเด็ดไปหลดนะ อืม เพิ่นไปแกงไปต้มกัน แกงน่ะส่วนมากพี่น้องก็ผัด เอาถุงปุ๋ยมาเลยแล้วเลยบ่
อยู่ได้บัดนี้
เตรียมแล้วติถุงนั่น
เต็มแล้วเนาะ
แม่
เดี๋ยวกระตาต้องจะได้ยางดูด
ถุงปุ๋ยถุงที่สองแล้วพี่น้อง ปุ๋ยเด้อเจ็บไปแล้ว มืออื่นกับเมาอีกสอง มืออื่นได้แท้นะครับอีกสองกับถุงปุ๋ย ถ้าหมู่บ้านพอดีเลยนะครับ เฝ้าเก็บมันที่คำพี่น้องพอดีไปถอนมันมานะครับ
กลับขึ้นไปอีกบ่เนี่ยมองนี่
เปลวมาเบิดไปหันนี่ไปตัวเนาะ เพียงไม่นุ่งมงก็บอกผ่านมาได้ไงเนี่ย บ่มันมงหรอกพี่น้องเกีย โอ้ยเตรียมอีกแล้วกูว่า
เดี๋ยวไปซื้อไปกับตาไป
เพื่อ
ซื้อไปกับตายังถือกลับขึ้นไปเอาหุ่น ลองกันไป
เสียแต่กระตาแต่มันเบิดแล้วเด้แต่กระตา
กระตานั่นเด้กระตาเขาเก็บหัน
โอ้ เออ
เราไปเก็บ หุ่น
โอ้
ลองกันไหม
คักเติบ
ลองนั่น
มาเบิ่งบักทั่ว คุณถั่วว่าไงจ๊ะคุณถั่ว คุณถั่วเริ่มเริ่มงามแล้วพี่น้อง ไม่มีโรคเลย มีแต่แมง พูดนะครับ อันนี้ก็เป็นบักถั่วพุ่มพันธุ์ขาวกรอบนะครับ เพียลงไปเนาะเพียนี่เนาะ บะอือก็มีนะครับเด้อ แต่แตงโมกินหวาน พอได้ คือสิได้กินอยู่ดอกเบิ่งทรง บ่บ่หลายต้นนะครับประมาณห้าสิบต้นต้นดูมันกำลังมาล้อมมาแหลมขึ้นมานะครับ แล้วก็บักทั่วปลูกพื้นที่ที่ว่าเขาถอนมันสำปะหลังออกไปนะครับเห็นบ่ แล้วก็ปลูกอยู่ใจกลางโคกเลยนะครับ คือปลูกแบบธรรมชาตินะครับคือสมัยโบราณพ่อเฒ่าไอ้ผู้เฒ่า นะครับพาเขาเห็ดล่ะพี่น้องเด้อ เขาก็ปลูกแบบธรรมชาติไปเลยนะครับ น้ำไม่ต้องรดเพราะว่ามันปลูกหน้าฝนนะครับ ปลูกหน้าฝนจะได้ก็ได้กินนะครับ แม่มห้อยหมาบ่เขียว เบอร์เราไปลองนั่นละ นี่เป็นบักทั่ว เบิ่งดีๆเด้อตาดีๆ ตาบ่ดีบ่เห็นเด้อโอ้มันหกแล้วอืม
ก็ให้หมาให้หยังกินไปน้ำ
อืมเพื่อหมา
ตามครับ อืม
เพียเพียกับเพียหลายผดอ้ายอยู่ว่าติ <laughs> นี่เด้อ เขียว
แล้วบ่ได้มาเผาเนาะ มันจะมันมาหลักกินเรื่องแล้ว
อืมงั้น กินบ่เบิดดอก
มันสิว่าบ่แตงโมสุกแล้วเพิ่นน่ะ
อืม แตงโมสุกก็มีได้พุ่นเด้เห็นบ่กำลังขึ้น
ห้อยหมานะมันสิว่าแตงโมสุกเพิ่นก็เลยนั่งแหนกินหน้าตาเสมอหลุด
อืม สบายใจตึ๊บเลยเด้
เออกินแล้วแล้วเฮ้ย มันบ่แม่นเนาะมันสิว่า
อืมบักถั่ว
มันบอกแตงโมสุกแล้วนี่เดือน
เขาจะเบิ่งหน่วยบักถั่วขึ้นนะเบิ่งเขียวเบิ่ง
อืม
มือละบ่แม่นรถปิกอัพพุ่นบ่นี่
โอ้
บักถั่วมันแม่นหน่อยเด้นี่ มึงว่าแต่มันออกนี่มึงเห็นบ่
กระโดดพร้อมกันเจ็บบ่ทันเนี่ย
บักถั่วมันบ่แม่นหน่อยเนาะพี่น้องเบิ่ง มือละเป็นพันบาทนะครับนี่ถ้าขายนี่ กำละยี่สิบบาทนะครับ บักถั่วออกบักแตงก็ยังบ่ทันวายเด้อพี่น้องเด้อมันสิแจมกันไปเบิดเลยนะครับ ปลูกทิ้งๆไปนะครับเด้อนี่หญ้าก็บ่ได้เสียนะครับ พุ่นน่ะเขียวเต็มอยู่พุ่นน่ะเพิ่นเนินดินอยู่ โอ้นั่นเด้แม่นเบิดต้นน่ะ
เดี๋ยวกำลังเหียปวด
วันมาเก็บเล่นๆบ่แม่นบัดทีนี้พี่น้อง
ว่ากระตาเดียววันนะ
กระตาเดียวพอได้ไปกินแรงว่าซั่นว่า
มันกระตาเดียว
นี่เราเคิ้นว่าเกินคาดเกินความคาดหมายตัวเคิ้น พูดนะ เหนือความคาดหมาย
ว่าปักพาไปเก็บ แตงกับตาเดียว กระตาเดียวอีหลีแต่ว่ามันใส่ถุงปุ๋ยน้ำวะ
อืม กระตาหิวหลายหลายรอบเนาะ ก็แม่นแล้ว อืม เอาละว่าเบิดแล้วติ นั่นละ นี่แหละครับผมแปลงเกษตร ใส่พื้นที่เกิดประโยชน์นะพี่น้องเด้อ ถอนมันออก ปลูกได้อีกหุ่นหนึ่งอยู่นะครับผมทำมันมาเบิ่งนะครับเพราะว่าแต่ว่าผมบ่ปลูกหุ่นนี้อยู่นี่หรอกไปปลูกรอๆกับทอมนาครับมันค่อยมันค่อยได้ <laughs> เบิ่งดูแลทั่วถึงแล้วก็บ่ได้มาเก็บไก่นะครับ อันนี้เขาก็ตามว่ามันบ่มีพื้นที่ปลูกนะครับผมก็เลยมาปลูกไก่นะครับ ประมาณโลกว่าครับผมขี่รถอีแตนมา นี่บักทั่วเฮา ปลูกบ่ได้เสียหญ้านะครับเพราะว่าหญ้าจังได๋ก็บ่ทันบักบักทั่วเฮาดอกนะครับผม แล้วเขาก็สิขึ้นเฮาก็แค่มาฉีดฮอร์โมน ป้องกันแมงให้สารอาหารเขาแล้วพวกหญ้าพวกยุงก็บ่เป็นหยังครับป้องกันต้นเขาล้มน้ำ นะครับเฮ็ดแบบธรรมชาติโอเคพี่น้องเนาะจะไปชมคลิปหน้ากันเลยนะครับ